สวัสดีค่ะ ครูติ๋วสาวบ้านนาค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อาบน้ำทานข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เสร็จภารกิจของวันนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวครูติ๋วก็จะขึ้นไปทำงานบนบ้านต่อนะคะ เพราะว่าแม่จะพักผ่อนอยู่ข้างล่างนะคะ ให้ไปนอนนำกับบ่ไปเด้อพี่น้องบ่มากแอร์ เปิดพัดลมอยู่บ่ล่ะแม่อยู่ข้างล่างนะ
เปิด
เปิดอยู่นะคะ เพราะว่าถ้าบ่เปิดก็อยู่บ่ได้ มันอบอ้าวนะคะ มันบ่มีอากาศธรรมชาตินะคะ เจ้ากับอันนั้นก็ได้ละล่ะ จะย่านบ่ เปิดด้านนี้เอาอันนั้นใส่นะ
โอ้ยย่านตัวเนาะ
<laughs> เมื่อคืนนี้นึกว่าโจรบ่ เอ๊ะอะไรวะนี่ บ่าวเบียร์มาโตดึกมากนะคะทุกคน ติ๋วก็บอกแม่ไว้อยู่แล้วว่าเพิ่นจะมาแต่ว่าก็แบบดึกแฮงค่ะนะ เฮาก็บ่แน่ใจว่าเพิ่นจะมาคือบ่มาค่ะนะ มันดึกแล้วเนาะ เกือบครึ่งคืนเนาะแม่นบ่ล่ะ
อืม
บัดนี้ล่ะ เปิดประตูแก๊กมา ประตูดังแอดแม่วะ เจ้าเอ็นอะไรอยู่บัดนี้
แม่ก็ตื่นแล้วเนาะตกใจ
แม่ก็ตื่น เจ้าข้างหน้าเขาเจ้าเห็นโจรเจ้าไปรี่อยู่ใต้โต๊ะเด้อ
เข้ามาได้แบบไรวะ
นั่นแหละนะคะ ก็ตกใจก็มาดึกโพดว่า
เอ้าแม่นไผเนาะเข้ามาได้แบบใดอะตกใจเด้อ
แม่ตกใจนะคะนึกว่าโจร ตื่นเบิดเหรอวะ ดีแล้วเราหัวใจวาย มาดึกมาดื่นหลายเด้อบัดนี้นะ ก็บอกไว้อยู่เนาะ ตอนแรกเพิ่นว่าสิมาตะเวน
เอ้าแม่บ่ได้เอาติ๋วบ่ได้บอกว่าแม่ว่าสิมาเนาะโอ้ยบอกอยู่กันบ่ได้เนี่ยบอกอยู่ก็ที่ว่านึกบ่ได้มาดึกปานนี้ว่ะ ก็บอกเขาว่าสิมาวันอาทิตย์เหรอ
มาจากที่ไหนนะมาดึกหลาย
วันอาทิตย์มันละคือกายอาทิตย์แล้วมันสิเป็นวัน
วันจันทร์
จันทร์ล่ะ
<laughs> สรุปมาวันจันทร์เนาะ มาวันจันทร์เมื่อวันจันทร์ ปวดไปอยู่กกอก แม่แล้วก็ตกใจนะคะเมื่อคืนนี้ นึกว่าโจร เจ้าบ่ได้ผ้าห่มกลมหัวบ่
บ่
ดีแหละ
โอ้ยนั่งเบิ่งเลย
บ่มโนนึกว่าผี
นั่งเบิ่งเลย <laughs> ลูกนั่งเบิ่ง
เอาปัญหาโจรอะไรเนี่ยได้บ่เนี่ย
ก็นั่งเบิ่งคือว่านะ
เอาภาษีมอกคอเจ้าเราไปตื่นเต้นเนี่ย
นั่งเบิ่งเอ้า แม่ไผวะเข้ามาได้แบบใดงง
นึกว่าโจรบุกบ้านนะคะ
บัดแล้วเราแม่นลูกเขย
เมื่อคืนก็ไปซักผ้าเองบ่แม่นบ่ ปั่นอยู่เสื้อผ้า 2-3 ชุดเพิ่นน่ะ 2 ชุดเพิ่นน่ะปั่นอยู่ตึนตึนตึนบ่ ติ๋วก็หลับนะคะว่ามันดึกแล้วนะติ๋ว ง่วงนะคะ เป็นเพลียๆเมื่อวานนะคะ ก็เลยนอนพักผ่อน เมื่อวานนี่ก็พาแม่ไปภูมโลรมนิดนึงตอนแรกว่าจะบ่ไปนั่นแหละมันฮ้อนทีนี้ออกไปข้างนอก <laughs> ไปกระหลงทางไปรอบนึงนะคะแต่ทีนี้ก็พอดี ตั้งหลักใหม่เพราะว่าเขาตัดถนนใหม่นะคะทางก็เลยแบบ งงๆคุณเดี๋ยวงงๆ แล้วก็ พอดีขึ้นไปขับรถขึ้นไปเองด้วยนะคะเมื่อวาน <laughs> ครั้งแรกเพราะว่าแบบปกติเขาก็จะมีรถโดยสารให้นะแต่ว่าเมื่อวานนี้มันค่ำแล้วค่ะนะรถโดยสารเขาเลยเซาแล่น เขาก็แล่นอยู่นั่นแหละก็ดีแล้วล่ะเอารถส่วนตัวขึ้นไปนะคะมันจึงบ่ได้ไปใกล้ชิดไป <laughs> เพราะว่าเราก็เว้นระยะห่างกันนะคะจะได้เพื่อความปลอดภัยนะคะโควิดก็แตกแซวซะกันอยู่เด้อตอนนี้นะ โอเคนะคะแม่ก็นึกว่าอันโจรว่าซันเมื่อคืนนี้ <laughs> แม่นึกว่าโจรบุกบ้านอยู่นะ โอเคก็ขอบคุณทุกคนที่ให้การรับชมนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ครูติ๋วสาวบ้านนาด้วยนะคะสวัสดีค่ะ